หน้า1จาก3สุขศึกษาป.4 1 ข้อสอบวิชาสุขศึกษาป.4 หน่วยที่ 5 สิ่งแวดล้อมรอบตัว 1. น้ำเน่าเสียเกิดจากสาเหตุใดมากที่สุด 1. แย่งกันใช้น้ำ 2. ทิ้งขยะลงน้ำ 3. ฝนไม่ตกตามฤดูกาล 4. ถมคลองเพื่อทำถนน ตอบข้อ 2 ทิ้งขยะลงน้ำ 2. วิธีการดูแลรักษาบ้านที่ดีที่สุดได้แก่ข้อใด 1. ทาสีบ้านใหม่ 2. ต่อเติมบ้านใหม่ 3. ใช้วัสดุเก่าแก่ตกแต่งบ้าน 4. หมั่นทำความสะอาดบ้าน ตอบข้อ 4 หมั่นทำความสะอาดบ้าน 3. วิธีการดูแลรักษาความสะอาดโรงเรียนข้อใดถูกต้อง 1. ซ่อมโต๊ะที่พัง 2. เก็บกวาดเศษขยะ 3. ไม่กินขนมในโรงเรียน 4. ทาสีผนังห้องเรียนใหม่ ตอบข้อ 1 ซ่อมโต๊ะที่พัง 4. การถมที่บริเวณน้ำท่วมขังช่วยป้องกันการแพร่พันธุ์ของสัตว์ใด 1. ยุง 2. หนู 3. คางคก 4. แมลงสาบ ตอบข้อ 1 ยุง 5. นักเรียนมีวิธีการกำจัดขยะอย่างไร 1. ทิ้งนอกบ้านตนเอง 2. ทิ้งในถังเดียวกันแล้วปิดฝา 3. ทิ้งขยะเปียกรวมกับขยะแห้งได้ 4. แยกขยะเปียกขยะแห้งและขยะอันตรายก่อนทิ้ง ตอบข้อ 4 แยกขยะเปียกขยะแห้งและขยะอันตรายก่อนทิ้ง 6. นักเรียนควรใช้สิ่งใดใส่อาหารไปโรงเรียนเพื่อช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม 1. กล่องข้าวกระดาษ 2. จานพลาสติก 3. ถุงพลาสติก 4. โฟม ตอบข้อ 1 กล่องข้าวกระดาษ ชุดที่ 1 หน้า 2 จาก 3 สุขศึกษาป.4 2 7. เพราะเหตุใดเราไม่ควรทิ้งขยะในที่รกร้าง 1. ทำให้เจ้าของที่โกรธ 2. ทำให้เพื่อนบ้านไม่คบ 3. ทำให้เด็กไม่มีที่วิ่งเล่น 4. ทำให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ตอบข้อ 4 ทำให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค 8. ข้อใดช่วยลดปัญหาอากาศเป็นพิษได้ 1. ใช้น้ำมันไร้สารตะกั่ว 2. สูบบุหรี่เมื่ออยู่ในบ้าน 3. ไม่เผาขยะเวลากลางวัน 4. ไม่หุงอาหารจากเตาถ่าน ตอบข้อ 1 ใช้น้ำมันไร้สารตะกั่ว 9. คำขวัญในข้อใดที่เป็นการชักชวนให้ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม 1. ดื่มนมทุกวันร่างกายแข็งแรง 2. ยาบ้าอันตรายผู้เสพอาจถึงตายได้ 3. รักน้ำรักชีวิตโปรดคิดช่วยกันดูแล 4. ขับขี่ปลอดภัยควรสวมใส่หมวกกันน็อก ตอบข้อ 3 รักน้ำรักชีวิตโปรดคิดช่วยกันดูแล 10. การกระทำใดเป็นการรักษาสภาพแวดล้อม 1. ไม่จับปลาในแม่น้ำ 2. ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ 3. ไม่เผาขยะเวลากลางวัน 4. ไม่ขึ้นรถโดยสารประจำทาง ตอบข้อ 2 ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ หน้า 3